สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณา เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้า ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางของยายไพศรีลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง แล้วพี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันเล่น ผู้ใดได้เลขเด็ดเลขดีก็มาคุยกันเล่น คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กลับไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ผู้ชายสะพายเป้ล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอก 5 6 7 8 มาตัวใดตัวหนึ่งก็เข้า 5 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาสองตัวจ้า ผู้ชายสะพายเป้ล่างเพิ่นให้มา 4 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดติดตามแนวทางผู้ชายสะพายเป้ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขปลดหนี้ 16 มิถุนา 64 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งเลขปลดหนี้เพิ่นจ้า สามตัวบน 608 609 สองตัวล่าง 81 82 และ 83 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางเลขปลดหนี้ 16 มิถุนาว่าซั่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าของแอดนางฟ้าใจเกินร้อยว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้า 45 เนาะพี่น้องเนาะ ชัดๆ เนาะพี่น้อง นี่ของเพิ่นงวดที่แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ให้เข้า 45 เนาะจ้า งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มามี 09 19 10 และ 00 ว่าซั่นจ้า จากแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เด้อ สี่ชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าบ่มาบนก็มาล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า หลักหน่วยบนว่าซั่นของอาจารย์สมาน วอพอ ว่าซั่น จักสิแม่นบ่แม่นเนาะจ้า ชื่อเพิ่น อันเห็นเอฟซีเพิ่นส่งมาบอก ก็เลยลองอ่านเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็เพิ่นบอกว่าปักหลักหน่วยบนก็คือ 9 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มาแล้ว ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ถ้ามีเลขเด็ดก็เอามาใส่เลยก็ได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮงเฮงโชคลาภจากเยาวราชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ บนพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบนเด่น 8 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 86 87 ชุดสำรองกับ 82 กับ 83 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางโชคลาภจากเยาวราชว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกล่างว่าซั่น พญามังกรทองว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ล่างเพิ่นให้มา 2 กับ 4 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดหนูดีว่าซั่นจ้า ล่างแอดหนูดีว่าซั่น วิ่ง 1 เด้อพี่น้อง หนูดีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 14 กับ 16 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เน้นๆ หนักๆ กะ 14 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดหนูดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามแอดหนูดีอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างของเจพีสูตรใหม่ของเพิ่น เพิ่นมีหลายสูตรเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหลัก 10 4 กับ 5 หลักหน่วย 5 กับ 6 ว่าซั่นก็เข้า 4 5 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า หลัก 10 ล่างก็มี 1 กับ 4 หลัก 0 หลักหน่วยล่างก็มี 0 กับ 1 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าค่ะ พี่น้องไปจับลองเบิ่งเอาเองเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของล่างของเจพีสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดนันว่าซั่น คู่โต๊ดบนงวดนี้ให้มา 12 ชุดว่าซั่นจ้า เพิ่นก็หลุดหลายงวดแล้วเนาะจ้า งวดนี้ยายไพศรีสิลองตามแอดนันเบิ่งกันนะ บัดตาถืกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มา 425 426 427 435 436 437 525 526 527 535 536 และ 537 ข้างบน 25 26 27 สองตัวเพิ่นเด้อพี่น้อง แล้วก็ 35 36 37 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางชุดบนของอาจารย์แอดนันนะจ้าพี่น้องเนาะ เต็งโต๊ด 12 ชุดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ จ้า ผู้ใดติดตามแอดนันอยู่ค่ะ แคปหน้าจอเบิ่งไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดเหมียวเหมียวว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ได้ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้า เพิ่นให้เข้า เพิ่นให้ 72 และ 27 ว่าซั่น เข้าโตตรงกับโตโต๊ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด 1 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ของแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 13 15 19 และ 11 ว่าซั่น แปลกๆ เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เลขคือสิลงต่ำแท้เนาะจ้าพี่น้อง กะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้า จากแนวทางแอดเหมียวเหมียวเนาะพี่น้องเนาะ 16 มิถุนา 64 เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดหมีเนาะจ้าเนาะ ของแอดหมีมาแล้วจ้า 16 มิถุนา 64 วิ่งรูด 0 เน้นๆ ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 00 03 05 08 35 38 และ 58 ว่าซั่นจ้า เน้นๆ กะ 03 08 และ 38 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 305 508 803 358 เน้นๆ ก็คือ 803 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของแอดหมีเนาะพี่น้องเนาะ กันแน่ครับ กันแน่ว่าซั่นพี่น้อง 04 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แอดหมีเพิ่นว่ากันแน่เด้อครับว่าซั่น กัน 04 ผู้ใดติดตามแอดหมีอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดนิมนต์คนคอนถมว่าซั่นจ้า 16 มิถุนา 64 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แอดนิมนต์เพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่าง 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 38 58 78 98 และ 9 และ 79 ว่าซั่นจ้า ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ และแอดวิมลคนคอนถม ผู้ใดติดตามมันอยู่เนาะจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณแนวทางของแอดวิมลคนคอนถมเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดเปิ้ลเพิ่นบอกว่า 16 มิถุนา 64 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เม็ดเดียวแขนๆ แอดเปิ้ลเพิ่นว่าขอให้เฮงๆ รวยๆ พี่น้อง เพิ่นบอกว่า 370 เม็ดเดียวแขนๆ เลยว่าซั่นจ้า บ่ต้องหลายโตเนาะจ้า แอดเปิ้ลเพิ่นว่าเนาะ กะผู้ใดติดตามแอดเปิ้ลอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะเพิ่นให้มาชุดเดียวเนาะจ้า แอดเปิ้ลขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อว่าซั่นจ้า ก็ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ปริศนาปู่หมอเพ็ญ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชว่าซั่น 16 มิถุนาว่าซั่นจ้า พระพรหมสี่หน้า เสือออกจากถ้ำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ปริศนาเพิ่น เพิ่นก็เลยให้มามี 5914608 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้า กับเลขตารางเนาะจ้า เลขกะพิจารณาเบิ่งแล้วกะ งวดนี้งวดแรกยายไพศรีไปพ้อก็เลยเอามาให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่ได้เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีได้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ ค่ะ ทุกคลิปทุกสำนักล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อจ้าพี่น้องเนาะ คันมักก็จั่งจวดจาดฟาดเบิ่มเนาะจ้าเนาะ คันบ่มักก็แนะนำให้ผ่าน ก่อนสิผ่านก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เฮงๆ รวยๆ สวัสดีจ้า